ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาในเดือนตุลาคมสองห้าหกแปด เดือนที่นะครับทั้งดาวเสาร์และดาวราหูคู่มิตรใหญ่ ต่างก็ยังอยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนาราศีธนู นะครับราหูเป็นเกษตราธิบดี ดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่มิตร ส่งผลดีให้ชะตาในเรื่องของการเงินการทองจะพลิกกลับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ชะตามีโอกาสรับทรัพย์รับโชคใหญ่ มีเงินมีทองดวงจะต้องเดินทางอยู่ไม่ติดที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใดๆสักอย่าง แต่ล้วนแล้วแต่นำพามาซึ่งสิ่งที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีธนู หนึ่งถึงห้า ตุลาคมจะได้เงินได้ทอง รับทรัพย์มีเงินมีทองเข้ามา หกถึงสิบ นี่จุกจิกหงุดหงิดนิดนึง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้หงุดหงิดจุกจิกใจ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ยังเรื่อยๆ สิบหกถึงยี่สิบ จะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามา มีข่าวดีต่างๆในเรื่องของงานมีโอกาสปรับปรุงเรื่องของที่อยู่อาศัยออฟฟิศร้านรวง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า การงานขยับดีต่อเนื่อง ยี่สิบหกถึงสามสิบ รับทรัพย์อีกรอบหนึ่ง ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด รับทรัพย์อีกรอบหนึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีมีโอกาสได้ไปทำงานให้กับบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ใหญ่โตนะครับชาวลัคนาราศีธนู ดวงถือว่ามีความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงดียิ่งขึ้น อย่ากระนั้นเลยชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงมีโอกาสขยับเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสถานที่สถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องออฟฟิศร้านรวงต่างๆยังหมายถึงโอกาสที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วย นะหรือบางคนได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆบางคนได้ขยับเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยบางคนได้ซื้อยวดยานพาหนะใหม่มีความเป็นไปได้ทั้งหมด เพราะดาวพฤหัสนั้นมาจากเรือนพันธุนั่นเองนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนื้อหอมนะครับแต่ก็จะมีความจุกจิกใจไม่น้อยอย่าไปบริหารเสน่ห์มาก นะครับชาวลัคนาราศีธนูซินแสหมิงติงไว้ก่อน นะฮะดาวมันมีเสน่ห์นะช่วงจังหวะตรงนี้แหละ นะครับแต่ในขณะเดียวกันคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสจะได้พบรักพบคนถูกใจ มีเพื่อนต่างเพศมาให้ความสนใจคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับที่บอกกันแล้วครับอย่าไปบริหารเสน่ห์มากมันจะมีคนมารักมาชอบจนทำให้เราเวียนหัว นะฮะชาวลัคนาราศีธนูดูให้ดีก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับกดติดตามดูดวงD ไบรท์ทีวีไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดเลยกดเลยคุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครอีกอย่างหนึ่งนะลืมบอกไป ธนูนะตุลาคมเดินทางอุตลุดเลยไปดูเดินทางแล้วรับทรัพย์รับโชคนะขอให้โชคดีไปก่อนสวัสดีครับ